มากัน
แข็งแล้วแข็ง น่ะ จริงๆแล้วไอริสคือลูกของไอรินะคะลิส ลิเห็นไหมเข้ามากและสีผมคือลูกฝรั่งเลย ยั่วๆมาช่วยกูอย่างไรอ๋อกูกดโดนกะ โอ๊ยแต่แล้วฉันไม่มีขา
มึงจะเจอ
ฉันไม่มีขา
หือสามหางสี่หางกูนี่
ไม่ใช่ ใครหลอกลวงเธอหรือเปล่าโอ๊ย
ตุงสัง
ทำเพื่อนกูกะ เช็คแฮนหนึ่งทีเป็นไง เธออย่านะอีนี่มันตีช่ามาก อีพีดาดานี่มันตีช่ามากมึง มึงดูเนาะระหว่างที่นี่อีปอมขึ้นไปหามึงมดแล้วเด้อ นั่นกูโยกโดน
แต่
มึงไข่มุกอยู่หน้ามึงเนี่ย ถ้าสอบมันเช็คพุ่มมาได้เนาะ เดินไปเป็นหมู่คณะอุ้ยอุ้ยจะละ
เสียชีวิตนะคะ
ถอยปะ กระเทยสู้
ไปเอาอีออยไวโอนี่
แต่ละโอ้เดินช้ามากเลยอ่ะ
ครูดาวรู้จักก่อ
ไม่กูอ่ะเดินช้าโอ้มึงอยู่ดีๆกูกด อยู่ดีๆกูกดกระตุก
เน็ตบ่ดี
โอ้70%มาขึ้นเอาตีมัน ตีอย่างเดียวตอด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 อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะหัวเข้า
มาแล้ว
ดึงตัด
อุ้ยอุ้ยยังมีกระตุกกูไปอยู่ถอยเด้อ <laughs> มึงผีเฝ้าต้นแบบเปล่าเนี่ย
มันบ่เปล่า
เป็นผีเฝ้าต้นแบบเปล่าเจ้า มะพร้าวค่ะอู้แต่ละ ทำตัวเป็นคนชายแต่พูดเหนือเต็มปากเลย เป็นคนเหนือค่ะเหนือบ้านไปนิดเดียวเอง
อืม
เธออีรอตายมา
เหรอครับ
อีรอตายมาแต่กี้กูหันแป๊บแฟบ ฮามิสมานามันอยู่แถวแถวนี้หรือเปล่า
จังใด อยู่นี่
อยู่ไหม
เดี๋ยวเปิดนาที
กูเปิดอันตีมาแล้วถอยมา ถอยมาแล้วกูจ้าอันตีไปแล้วตัว โอ๊ยเจ็บ กูเข้าไปตัวน่ารำคาญนะคะ
มาก
กูก็ยังรำคาญตัวเก่าเลยตอนนี้ เป็นไงเป็นไง มันจะกูว่ามันพยายามจะล็อก อุ๊ย มีใครตายก็ มันมีใครเสียชีวิตใช่ก่อน
โอ้
มันได้3เลยนะมึง
เออ
คุ้มก่อน
ก็
มันลอกเฮาคาป้อมมันได้3ตัวเลย
เอาคืนดิ
กูแพ้อีบะหมี่สกีนได้ยังไงค่ะ แต่ละเดี๋ยวกัน
อืม
เอาใหม่ มันเข้ามาลอกแต่กี้ยังมันมีร่างถ้ามีร่างนี่รอดหมดเลย มึงระวังพุ่มไหม้นะ พุ่มไหม้นี่คือถ้า ทำมาหากินของเอ็นโซเลยล่ะ ไม่มี
โอ้ตั้งบนนั่นแหละอีแค่ได้ขนาดเลยเอามันตีอยู่มันเข้ากำแพงเลยเด็ก
นี่นะ ช่วยกันทำมาหากิน อ๋อ
หน้าเนาะ ไอ้กูดาวได้อี
อ๋อ อ๋อ มันหายไปไหนวะพุ่มหน้าเนี่ยเหรอโยนไป ไม่มี
ลูก
ไม่มีโอ้ย โอ้ยมือเขาจะไหวกันก็อี
แล้วนะ
มือระวังอีเอนโซกล้องเด้อกูมีอันตินะช่วยมันสู้เขานะ ระวังมันกล้องเข้าไปนะ ได้ก็ อีปอมยิงอย่างเดียวกูเขาจะช่วยมึงเอง เอ้า อาริสมากับคำว่าใช่ เธอเหมือนเราเร็วจะลงไปหานะคะ
อ่ะ
ชอยมอชอยมออุ๊ย
หอย
อีนั่นไปไหน อีเอนโซยังไม่ตายชีมี มันชอบ ลักพาตัวกระเทยสาวดาวยั่วไป
ครับ
น้องมากับคำว่าใช้มือระวังอีนั่นน่ะอีก็อีผู้เฒ่า ไม่มี แต่กลัวไปก่อนก็ยังดีเอ้ยมันมีบนหมดแล้วมึง เอนโซมันต้องรอดักกระเทยแน่ๆ
รอ
มันอยู่บนมันอยู่บน
กลาง
เออ กลางกระบนก็ใกล้เคียงกัน อีป้อมลงไปหามือ3ตัวเลยเจ้าถอยมา เช็คทุกคุ้มค่ะ มันระดับนี่แล้วเนาะ เอา ถอยนะ อุ้ยอุ้ยเอาอีเทียวไปแล้ว
มากัน
แข็งแล้วแข็ง อุ้ยท่าสองนี่กูทำว่ามัน
ไปถอย
โอ้ย ท่าสองนี่กูทำให้มันเป็นน้ำแข็งกันได้กันน้ำแข็งว่ะ โดนหินสาบ บะหมี่นั่นกล้องแล้วเอาเลยมึง
โอ้แล้วกูก็ไม่ยากติด
โอ้ย
โอ้ย
เอาปวดมีถอยได้ก่อนถอยถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวป้าหนี
กำลังขึ้นไป มึงว่าไอรีหลอดก่อน โอ้ อีรอตายทำ
สู้ชีวิตของอันนั้นนะ
มึงไม่เอา
มันเอามังกร
เออจริง
ซุปเปอร์ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
ระวังโดนกล้องตอนนั้นนอกนั้นมันมีปัญหาอีก ดู ทำไมมันชอบได้กูวะ
โอ้ย
อุ้ยกระเทยอยู่เป็นสามเป็นสี่กล้องกูดิ อย่ารีบมึงเอานี่มึงเอาว่าฟ้านี่ดีกว่า ได้ก็ แต่มึงมาตีจ้าก็อีก ได้ก่อน ไป ได้อยู่มั้งก่อนอ้าวไปได้กะ
ได้
แล้วใครได้ไป
ไอรี่ได้ไป
มาได้
เอาไล่รี่ตายก็ได้ไปขออีโรเรียวไปเลย
รี่กะไปโดนนั่นอีนั่นหยอกตายเหีย ปุ่งมาเอาอย่างก็บ้าฝากกูอีก
<laughs> มึงแล้วประเด็นคืออี ทรายนี่คือตีจ้าตีจ้ากว่าท่าหนึ่งจะยกขึ้นมา กูไปอีเทลกูว่าอีเทลน่าจะมารอดนั่น เชื่อกูก่อนมึงเชื่อกูก่อน <laughs> เพื่อนมึงนี่มันดอกทองเฮ้ยอีน่าไปเติมมานาก่อน มันจะต้องโยกกู ชอบโยกกูจงกลายเป็นหินซะ นี่ อย่ามาแรงนะว้าวว้าวว้าวมาดึง เดี๋ยวมึงห่อเดี๋ยวท่าหนึ่งกว่ากูจะขึ้นมานะ เมื่อได้กูจะเอาอันตีจงเข้าไปยิงเลยเด้ออีปอน มึงไป
โอ๊ย
วันนี้กูจะเอาอันตีจงเข้าไป กูกำลังอ่านเลยอีนี่กำลังจะขึ้นไปทางบน ถอยแล้วปะอันนี้คนถอยไหม
เออ ไปไปถอยถอยถอย
ได้ละ ถอยจะหอยไปถอยครั้นี้มึงควรถอย เอาเลยอีปอมมึงเก็บหาเงินแถวนี้ให้หมดเฮ้ยกูต้องไปช่วยเพื่อนสาวก่อน ครั้นี้จะได้ก่อน เป็นของ
เอ๊ะ
อีด้วงไปแล้วค่ะ ถอยเถอะ
มารวม
กูจะเก็บอันตีไว้ลาด อุ้ย
มานะบอก
ถอยมา ถอยมา ยืนไว้ข้างหน้า กูกลัวแตนอีฟอร์ม
นะต้องเป็นของฉันค่ะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มึงว่าจะมีคน
แค่ทาสองแค่คิด มันต้องใช้
อ่ะ จ้าประจ้ายก่อนยิกหลีบึงเช็คก่อนนะคะ
นี่นี่นี่มาเอานี่
เช็คกัน
คนไม่
เฮาสองคนนี่มันตีจ้างเลย
โอ้ยทำไมมันยากอย่างนี้เนี่ย
อ๋อมันนาทีที่2เลยแล้วทำไมมอง
เออเอออีนี่มึงห้ามออกไป
<laughs> กูบอกแล้วนะมันออกมาคนเดียวมัน แล้วกระเทยสองตัวคือมาตายเนี่ย กูว่าอีมึงระวังนะมึงกูจะตายนะมึงจะไปคนเดียวนะอยู่กับอีน็อต
กูจะตาย
คือกูคือแท้งสาวดาวยั่ว เป็นแท่งผี แท่งหน้าผี ฉันมากับคำว่าใช่ <coughs> อุ๊ยอุ๊ยเอนโซมันจะได้ไข่นะเลือกไปเลยค่ะอยากได้ด้วงทอดหรือว่าได้ลิป สาวน้อย ยิงไปเลยมึง โอ้คลิปหาโอ้คลิปมันอย่ามาหมดโวยอีก
เออ
ใครเข้าไปทางในน่ะ
ล้ำล้ำล้ำโอ้
มันแข็ง
ยิงแข่ง
เออ
เห็นกูเหรอ
มันมาใช้เวลามาแข่งนะคะ
มีมานะมีมานะเนี่ยอย่าง
เออมันมีประโยชน์มันมีประโยชน์เอาไปค่ะ
นั้นนะ
อ้ากูว่าแล้วกูแล้วอุ้ยอุ้ยกูเกือบเสียฟิกเกอร์ไปแบบฟรีๆ เอาละ
โยนได้
ยิงยิงยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียว
เป็นโปรตีนมานะ
มันควงโซเลนกะว่างแหละ